สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อยจะ มาเปิดตัวเสื้อต่อดอกลายใหม่นะคะ ลายดอกรักนะคะ ตอนนี้พี่อ้อยเริ่มแขนแล้วนะคะ ถ้าตรงนี้ ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าอกนะคะ ตอนนี้พี่อ้อยต่อจากแขนก่อนนะคะ จากแขนอันนี้แขน อีกข้างหนึ่งนะคะ ด้านนี้ต่อแถวที่2แล้วเนาะ เป็นต่อดอก หกเหลี่ยมนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านถูกนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นด้านผิดเนาะ ด้านผิดก็จะ เนื้อเขาจะไม่เนียนนะคะเขาจะมีแบบนี้เนาะแต่ถ้าเป็นด้านถูกเขาก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อย คือเวลาเราถักนะคะเขาจะเป็นโดยอัตโนมัติของเขานะคะคือมีด้านถูกและด้านผิดเหมือนกับผ้าที่เรา ซื้อมาเนาะเขาก็จะมีด้านนอกด้านในนะคะด้านในจะเป็นสีอีกแบบหนึ่งด้านนอกจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ อันนี้พี่อ้อยทำแขนแล้ว เดี๋ยวแขนขึ้นแขนสองข้างนะคะแล้วก็จะเริ่มลงที่ตัวนะคะ ตรงนี้นะคะต้อง จากเริ่มนะคะเริ่มพี่อ้อยจะทำดอกไว้แบบนี้นะคะจะทำดอกไว้แบบนี้เนาะแล้วก็จะเริ่มด้วย1 1 1 1แบบนี้นะคะก็คือจะเป็นดอกสำเร็จ สลับกันไปกับดอกที่ถักใหม่นะคะเพราะว่าพอเราถักใหม่ปุ๊บก็จะมาต่อตรงนี้นะคะแล้วก็ถักใหม่ต่อตรงนี้แล้วก็ต่อด้วยดอกที่ถักสำเร็จแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้สลับกันไปเนาะแต่ถ้าพอช่วงตัวนะคะพอช่วงตัวปุ๊บ จะทำไม่ได้แล้วนะคะช่วงตัวแล้วจะต้อง1ต่อ1เลยนะคะก็คือพอต่อทำเสร็จปุ๊บนะคะก็จะต้อง มาต่อ1ตัว1ดอก1ดอกโดยการถักไปต่อไปนะคะ จะทำสำเร็จไว้ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่า ช่วงตัวปุ๊บเนี่ยเขาจะมาต่อแบบนั้นไม่ได้นะคะ ก็จะช้าหน่อย นะคะ ดอกนี้พี่อ้อยว่าสวยเนาะตอนแรกพี่อ้อยตั้งใจว่าจะทำอีกลายหนึ่งนะคะแต่พอถึงลายนั้นนะคะ มันก็จะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าไม่ใช่ คล้ายๆกันแต่ตรงนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมคะ ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าดอกเขาจะคล้ายกันมาก แต่ตัวนี้จะไม่มี ตัวนี้จะไม่มีแบบนี้ จะไม่มีตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นตัวนี้แทน จะคล้ายกัน แต่ว่าไม่เหมือนกันนะคะ แต่การทำก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันนะคะ ก็คือคนละอย่างกัน แต่เป็นดอกหกเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ก็ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวพี่อ้อยก็จะ ให้ชมเรื่อยๆนะคะ ให้ชมเรื่อยๆ จะรายงานผล เรื่อยๆ <laughs> นะคะ ว่าไปถึงไหนถึงไหนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ